เคยรู้สึกไหม เหมือนร่างกายมันตื่นตัวตลอดเวลา เหมือนมีสัญญาณเตือนภัยดังในหัวตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความเครียด วิตกกังวล หรือเคยผ่านประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ นี่อาจเป็นเพราะระบบประสาทของคุณกำลังทำงานหนักเกินไป แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถฝึกระบบประสาทของเราใหม่ได้ ไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องเข้าคอร์สราคาแพง วันนี้ผมจะมาแชร์ เก้า เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน เพื่อปรับระบบประสาทให้สงบและแข็งแรงขึ้น ตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่ความรู้สึก เคยไหม อยากหายเครียดอยากเลิกกังวล ยิ่งคิดยิ่งเครียด วิธีแก้คือเลิกโฟกัสที่ไม่อยากรู้สึก แต่ให้ตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไรแทน เช่น วันนี้ฉันจะใจดีกับตัวเอง หรือเมื่อรู้สึกแย่ ฉันจะหยุดพัก เขียนเป้าหมายนี้ลงไป หรือจินตนาการถึงมัน แค่หนึ่งนาทีก็ยังดี ช้าลง ไม่ใช่เร่งรีบ เวลาเครียดเรามักจะทำอะไรเร็วๆ รีบร้อน เดินเร็ว กินเร็ว อ่านอีเมลเร็ว ร่างกายก็จะยิ่งคิดว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ลองช้าลง เดินช้าลง กินช้าลง หายใจช้าลง สร้างช่วงเวลาหยุดพักเล็กๆ น้อยๆ ก่อนเริ่มทำอะไร เช่น ก่อนประชุม หายใจลึกๆ สาม ครั้ง ก่อนกินข้าว สำรวจร่างกายตัวเอง เริ่มต้นวันดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หลายคนตื่นเช้ามากก็เจอแต่เรื่องเครียดๆ นาฬิกาปลุกดังสนั่น เล่นมือถือก่อนลุกจากเตียง หรืออ่านข่าวร้ายๆ สิ่งเหล่านี้กระตุ้นระบบประสาทให้ตื่นตัวเกินไป ลองเปลี่ยนมาเริ่มต้นวันด้วยสิ่งดีๆ ทำสมาธิ สวดมนต์ อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ ออกกำลังกาย กินอาหารเช้าที่มีประโยชน์ ลดกาแฟ จัดเวลาพักผ่อนจริงจัง ชีวิตเราเต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย แต่รู้ไหมว่าร่างกายต้องการเวลาพักผ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ของวัน หรือประมาณ สองจุดสี่ ชั่วโมง อาจจะดูเหมือนเยอะ แต่ลองสังเกตดู เราเสียเวลาไปกับการดูมือถือมากแค่ไหน ลองจัดเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้าง อ่านหนังสือเดินเล่นฟังเพลง หรือนั่งมองพระอาทิตย์ตกดิน เช็คอินกับตัวเองเป็นประจำ ตั้งเวลาเตือนในโทรศัพท์ให้ดังขึ้น สองถึงสาม ครั้งต่อวัน เมื่อได้ยินเสียงเตือนให้หยุดทุกอย่าง แล้วสำรวจตัวเอง ร่างกายรู้สึกยังไง อารมณ์เป็นยังไง ต้องการอะไร หิวน้ำ หิวข้าว ต้องการพักผ่อน การตอบสนองความต้องการพื้นฐานของตัวเอง เป็นการดูแลระบบประสาทที่ดีที่สุด สร้างความรู้สึกปลอดภัยให้ตัวเอง เวลาที่รู้สึกกังวล ให้มองไปรอบๆตัว แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันปลอดภัย มองหาสิ่งที่มองเห็น ได้ยิน และสัมผัสได้ สาม อย่าง เพื่อดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบัน พกเครื่องรางเล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย หรือพูดคำยืนยัน เช่น ฉันปลอดภัยดี เตรียมพร้อม รับมือกับสิ่งกระตุ้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้หงุดหงิด แต่คนที่มีระบบประสาทที่แข็งแรง จะสามารถกลับมาสู่สภาวะปกติได้เร็วกว่า ลองเตรียมแผนรับมือไว้ล่วงหน้า เมื่อรู้สึกแย่ จะทำอะไร ดื่มน้ำเย็น เดินเล่น ฟังเพลง เขียนบันทึก คุยกับเพื่อนขยายขอบเขตความสบายใจของตัวเอง บางครั้งเราก็จมอยู่กับความรู้สึก ชัตดาวน์ไร้พลัง ไม่อยากทำอะไรเลย ลองขยับร่างกาย ออกกำลังกาย เล่นกีฬา หรือทำอะไรที่ทำให้หัวเราะ มีความสุข หรือลองทำอะไรที่ท้าทายตัวเองเล็กน้อย เช่น อาบน้ำเย็นผ่อนคลายก่อนนอน อย่างตั้งใจ ก่อนนอน อย่าเพิ่งหยิบมือถือ ลองเขียนบันทึกทบทวนเรื่องราวในวันนี้ ทำสมาธิ ฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หรือจินตนาการถึงสถานที่ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ลองเลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณ แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทีละเล็กละน้อย จำไว้ว่าการดูแลระบบประสาทเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ วลีเด็ด เลิกโฟกัสที่ไม่อยากรู้สึก แต่ให้ตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไรแทน ตอนนี้ฉันปลอดภัย ช้าลง ไม่ใช่เร่งรีบ